ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมภัควรายุครับ
สวัสดีครับผม Mon_taechin นะครับ
ข้างบ้านเขาบอกเบาๆเสียงนะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
เขาบอกว่าพักพกโทรโข่งไปทุกที่หรอ
ผมเรียกได้ว่าเป็นคนเสียงดังฟังชัด ผมกลัวทุกคนจะไม่ได้ยินครับ เหมือนความรักที่ผมมอบให้ทุกคนไงครับ มันก็เสียงดังแล้วก็ฟังชัด <laughs> ยังไง
ผมว่ารู้สึกว่าการที่ภัคเสียงดังเนี่ยหมายถึงนั่นแปลว่าภัคเป็นคนมั่นใจในตัวเอง
นี่ไงล่ะ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีครับ
พี่ว่าเราอวยเขาในทางที่ผิดหรือเปล่า
มองหน้าแล้วก็ยิ้มแย้ม
ผมว่าไม่ผิดหรอกเพราะว่าในบางสิ่งบางอย่างบางทีผมพูดไม่เก่งอย่างเงี้ย
อะไรมันบังตาเราหรือเปล่า
มันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาแหม
พูดไปเลย
ก็
บอกให้เขารู้ไป
ก็
บอกให้เขารู้ว่าอะไร
ความรักนะ
ก็ ดี
เอา
<laughs>
เชื่อแหละอ่ะเป็นไง
ครับ
อ่า
official pilot มาละ
โอ้โห
อ่า
เออตามที่โฆษณาไว้เลยไม่พูดไม่จาอะไรกันเลย
ไม่พูดไม่
ใช่
ซัดเลย
ผมไม่เห็นคำพูดเลย
ต่อยกันยับเลย
ยับ
เอ้ยไม่ใช่ต่อยอะดิ
อ๋อ
อ๋อครับ
เขาเรียกว่าซ้อมดีกว่าซ้อม
เออ มันบอกมวลรวมของตัวคู่เราได้ชัดเจนมากเลย
ครับผม
เออ
ก็จริงๆก็เป็น pilot ที่วันนี้เราก็ได้เห็นจริงๆอ่ะเห็นไปแล้วแล้วก็วันนี้ครับมีโอกาส
อืม
ได้ดูกับแฟนคลับทุกคนแล้วก็
ใช่ใช่
ได้ยินเสียงกรี๊ดก็ดีใจแต่สิ่งหนึ่งก็ เขาเรียกว่าตื่นเต้นอ่ะแล้วก็ต้องเรียกว่า มีความกดดันนิดนึง
คือแบบว่าตอนที่คุยกันสองคนเฮ้ยเขาจะชอบเปล่าวะแบบว่าเราก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนน่ะมีความสุขเมื่อได้เห็นพวกแบบพวกเราแล้วก็ทุกคนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ว่าไม่ต้องคนอื่นชอบหรอกให้ภัคชอบคนเดียวพอแล้ว
ภัคชอบไหม
พอแล้วครับผม
ไม่หมายถึงว่าภัคก็ชอบไหม
ผมหมายถึงพี่ม่อนพอแล้วเพราะว่าพอพี่ม่อนพอนั้นหมายความว่าผมชอบพี่ม่อนแล้วไงครับ
<laughs> นี่ โอเคอันนี้ได้นะอันนี้ได้นะอันนี้ได้นะ
เล่นเองชงเองตบเองอ่ะเราต้องบอกตัวเองเยอะอยู่นะ
ก็พอสมควรครับเพราะว่า คือทั้งสองคนก็มีความแตกต่าง
ถูกต้อง
ใช่ครับแต่ว่าเป็นความแตกต่างที่ลงตัวแล้วกัน
ใช่
แต่พี่ว่าเรื่องนี้ดูมีความแบบเป็นภัคเนอะเพราะว่าเขาแซ่บเนอะ
<laughs> ก็บอกเขาไปพี่ <coughs> ครับ
แต่ก็จะแซบไหมก็ต้องมาเจอผมก่อนนะ
เอ๊ยยังไงนะ
มาเจอผมก่อนแล้ว
ไม่ก็ต้องถามไงว่าพี่ม่อนชิมแล้วมันแซ่บหรือเปล่ามันเผ็ดหรือเปล่า
โอ้โหมันไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวดิ
เฮ้ยพูดไปเล่นอ่ะบอกเขาไปดีกว่า
มันหวานด้วยดิ
พูดไปอ่ะพูดให้หมดอีกนิดนึงไป
มันเปรี้ยวด้วยดิ มันครบรสละกันนะ
เราอายปะเราอายปะ
อะไรนะฮะ
เราอายปะเวลาเรา
<laughs> ก็เรียกได้ว่าคู่ผมนะครับครบรสนะครับผม
เออ
โหดมันฮาครับผม
อ่า
เอออ่ะแล้วตอนถ่ายทำเป็นยังไง
ครับ ก็เรียกได้ว่าตอนถ่ายทำก็จริงๆ
เราต้องปรับจูนปะ
<laughs> ก็ประมาณหนึ่งเพราะว่าเราก็ต้อง
คือ อาจ
ปรับจูนเยอะอยู่ครับ
อืมอืมอืม
มันต้องเยอะหรอขนาดตอนทูเวอร์มันก็กระท่อมระเบิดรอบนี้เธอเอาโรงอาหารแตกเลยนะ
คือจริงๆกระจกรถแตกอันนี้เปลี่ยนรถไปคันหนึ่ง
เอ มี
กระจกรถแตก
เออขนาดนั้นเลยปะ
นี่ จริงๆห้องน้ำเนี่ยถล่มลงมาแล้วนะนี่เปลี่ยนห้องน้ำถ่าย
อ๋อโรงอาหารก็ถล่มด้วย
จริงเหรอ
ก็ไปใหญ่ละ
เราจะพังทุกที่เหรอ
ครับหยอกนะครับก็เป็นความรสชาติที่แตกต่างในแต่ละสถานที่ครับ
อ่า แต่ก็อยากให้มองว่าแบบว่ามันเป็นศิลปะมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้วกัน
อ่า ครับ
รักที่เริ่มต้นจากวันไหนนะ
ใช่ถูกต้อง
โอ้ย ใช่ใช่
วันไหน
แต่ว่ามันก็บริสุทธิ์ ใช่ไหม
ผุดผ่องอยู่แล้ว
โอ้
อ่ะแต่คือสิ่งสำคัญที่สุดถึงแม้ว่ามันจะเริ่มจาก one night นะครับแต่มันก็เริ่ม one night กับคนคนเดียว
<laughs> อ่า
และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงกันนะครับต้อง one night แค่กับเปอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ spoil ปะเนี่ยเฮ้ย
อันนี้ไม่ได้ spoil มันเป็นเนื้อเรื่องย่อ
จะ อ่า
นะครับเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ย่อว่าย่อ
ไอไม่ใช่คนละเรื่องนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ตอบทุกคนว่าเฮ้ยทำไมถึงกันเลือกที่จะ
<laughs>
one night และทำไมถึงต้องเป็นเปอร์นะครับและความรักของสองคนนี้นะครับมันไม่ได้มีความเผ็ดมันอย่างเดียวนะครับมันยังจะมีรสชาติอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวานว่าจะเป็นขมอะไรต่างๆนะครับก็จะมีเรื่องดราม่าอะไรเข้ามาอีกนะครับสำหรับคู่ของเราครับ
อืม ครับ
แล้วคู่เราเป็นยังไงพอมาร่วมงานกันอีกเรื่องนึงแล้ว
คืออาจจะต้องพูดว่าคือคู่เราอ่ะได้แสดงมาอีกเรื่องหนึ่ง
คำถามนี้คู่เราเนี่ยมันเหมือน symbolic กองทัพ production หรือเปล่า
Symbolic คืออะไรครับ
สัญลักษณ์ของกองทัพไงคะ
ก็เรียกได้ว่าสัญลักษณ์ที่แตกต่างออกไปดีกว่าในแต่ละเรื่อง
อืม
เออ
บางเรื่องก็เป็นวงกลม
อืม
บางเรื่องก็เป็นวงรี
อ่า
บางเรื่องก็เป็นสามเหลี่ยมหรือบางเรื่องก็เป็นสี่เหลี่ยม
เออ
ก็แล้วแต่จะ
แล้วเรื่องนี้เป็นอะไรหัวใจปะ
อารมณ์นี้เป็นหัวใจ
หัวใจใครหัวใจพี่ม่อน
หัวใจของเราครับ
เออคนละครึ่งดวงหรือเปล่า
อ่ะก็แน่นอนอยู่แล้วจัดไปสิ <laughs> ชอบอะไรสิ
ชอบชอบ
เป็นไงพอมาเรื่องนี้มันแบบมันก็เผ็ดร้อนกว่าเดิมนะ
ก็ประมาณนึงแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเรามีความ จริงๆเราก็คิดเยอะเหมือนกันแต่ว่า
อืมอืม
พอ
คิดเยอะเรื่องอะไรคิดเยอะเรื่องคู่กับพี่ม่อนเหรอ
ไม่ใช่คิดเยอะในแต่ละซีนที่เราถ่ายออกไปเพราะว่าในแต่ละซีนหรือว่าความเผ็ดร้อนนะครับสิ่งที่สำคัญคืออารมณ์ของตัวละครมันไม่เหมือนกันอย่างตัวกันเองอะครับใน
ใช่
อารมณ์ไหนคะ
หมายถึงว่าอารมณ์คืออารมณ์และความรู้สึกในแต่ละซีนนะฮะมันแตกต่างออกไป
เออ
ครับผม
แล้วพี่ม่อนล่ะอารมณ์ไหน
อันนี้
อารมณ์นี้เลยครับ
งง
เปอร์จะมีอารมณ์เดียว
อารมณ์รักเหรอ
อารมณ์ความรักใช่
เอ้ยแต่เมื่อกี้
ไม่ได้ต้องไปดู
เออ
จะมาละส่งชง
อารมณ์ความ ละกัน
แล้วชีวิตจริงล่ะ
ชีวิตจริงก็
มีหลายอารมณ์เลย
ชีวิตจริงมีหลายอารมณ์
ถามจริงอยู่กับภัคมาเนี่ยจะ2 ปีได้แล้ววะ
ใช่ใช่ครับ
เบื่อไหม
ไม่เบื่อนะผมว่าภัคเขา
เออ อะไรอะไรในตัวเขาที่ทำให้เราไม่เคยเบื่อ
เป็นคนที่หนึ่งเลยนะเป็นคนที่มี energy
อืม
แล้วก็เป็นคนที่มี
Energy อะไร Energy รักเหรอ
energy ทุกอย่างเลยดีกว่า
เอ
แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือภัคเป็นคนที่มีเป้าหมาย
อืม อืมไอ
ใช่
เป้าหมายเขาคือเราหรือเปล่า
สอง อืม
อันนั้นมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
อยู่แล้ว <laughs> ชอบชอบเลย
ใช่ แล้วก็สามเขาก็เป็นคนที่มีความสามารถครับแล้วก็คิดว่าการได้เป็นคู่เขาเนี่ยเป็นโชคที่ดีของผมด้วยแล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีแล้วก็เติบโตไปด้วยกัน
ครับ แค่นี้ดีกว่า
เออก็พักล่ะ
ครับก็จริง ๆแล้ว ผมบอกเลยว่ามันไม่มีคำว่าเบื่อครับยิ่งรู้จักมันใช้คำว่านี่ใช้คำนี้ได้เลยดีกว่าเหมือนยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอครับคือไอ้ยคิดไปแล้วเป๊ะอะดินะครับผมก็จริง ๆ มันเป็นยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอเพราะว่า ในช่วงแรกๆอะครับมันก็มีเส้นทางมันไม่
อุปสรรคอุปสรรค
ได้เรียบขนาดนั้นครับแล้วก็ในตอนนี้เราเป็นเขาเรียกได้ว่าเขาคือ Big Brother ของผมเขาคือคนที่ผมแบบว่าทุกช่วงอารมณ์ที่ผมเศร้าหรือว่าทุกข์หรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมีเขาที่อยู่กับผมอะไรเงี้ยฮะ
เออ
ก็จริง ๆแล้ว มันยิ่งรู้สึกดีแล้วก็อยากจะอยู่ใกล้เขาตลอดครับผม
ก็มันน้อยนิดมหาศาลเลยเนาะ
นี
ใช่ครับ
่
ฉันขายเพลงให้เรานะ
เอ้ยฝากด้วยนะครับเพลงน้อยนิดมหาศาลนะครับของม่อนภัคด้วย
ฝากด้วย ครับ อ่าครับ
ถ้าใครยังไม่ได้ฟังไปฟังได้เลยนะครับ
อ่ะขั้นสุดท้ายแล้วต้องฝากหน่อยซิฝาก เบอร์กับกันหน่อย
อ่า
ก็โอเคครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง DoctorsMine ด้วยนะครับหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมแล้วก็ฝาก
ครับ
เปอร์กันด้วยนะครับก็หวังว่าวิศวะคนนี้กับหมอคนนี้นะครับจะทำให้ทุกคน
ครับ ครับ
หลงรักแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับในรูปแบบความรักที่เขาเรียกว่าก็มีทุกๆรูปแบบเลยให้ติดตามกันนะครับในซีรีส์เรื่อง
ครับ มีทุก มีทุกรูปแบบเลยใช่ครับ
DoctorsMine ครับฝากกันด้วยครับ
ครับฝากกันด้วยนะครับ